ไปครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเอาฟืนครับ ไปตามหาแม่ผมครับ แม่ผมไปละ นี่ครับ มาดูบรรยากาศ ไม่ค่อยบ้านนอกมาก ก็อยู่ใกล้ครับ ชุมชนอยู่ครับ เราจะไปตามหาแม่ผมครับ แม่ผมไปก่อนแล้วครับ ไปเอาฟืนครับผม มาทำหลัว มาก่อไฟเนาะ นี่ครับ นี่วิถีชีวิตบ้านๆ ครับผม นี่ สวยงามไหมครับ นี่ครับผม เราเจอแม่แล้วผม นี่ เราจะมาดูแม่ว่าแม่ขโมยของใครนะครับ นี่ขโมยมะม่วงของใครไม่รู้นะครับ ดูหลักฐานนะครับ นี่ครับ นี่มะม่วงครับ เห็นไหมครับ ขโมยของคนอื่นครับ หยอกหยอกครับ ไม่ใช่ เจ้าของเปิ้นอนุญาตแล้วครับผม เล่นแม่ผมได้ครับ เล่นแม่เฉยๆ เลย เราจะมาเอาฟืนครับ นี่ครับ สวนลำไย ลำไยเริ่มออกแล้วครับ นี่ ลำไยเริ่มออกแล้ว มาขโมยฟืนของเขาครับ <laughs> ขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วผม ผมเล่นนั้นเล่นแม่เฉยๆ ครับ หยอกหยอกครับ นี่ครับ นี่ผมแค่มาถ่ายมาได้ครับ ไม่ได้มาช่วยแม่เก็บฟืนนะครับ <laughs> หาฟืนนะครับ กิ่งนี่ครับ กิ่งลำไยครับ ขอเจ้าของแล้ว ขออนุญาตเจ้าของแล้วครับผม ไม่ใช่ว่ามาขโมยมาเอาไปเลยไปเลยเนาะ ขออนุญาตเจ้าของแล้วครับ เจ้าของบอกเอาเต็มที่เลย ชีวิตคนธรรมดาธรรมดาครับผม อันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะช่วงนี้เนาะ เศรษฐกิจย่ำแย่ครับ ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ แถวนอกเมืองนิดหน่อย แม่มัดเสร็จเราก็แบกกลับบ้านครับผม ไปครับ ครับ แม่มัดเสร็จแล้วก็เราก็แบกไปครับผม แบกกลับบ้านครับ แม่เป็นคนมัดเราก็แบกกลับบ้านนะ มันหนักเนาะ หนักนี่ ไปครับผม ครับ มาอีกรอบหนึ่งครับผม หลายรอบอยู่ครับ หลายรอบอยู่
ทางทุ่ง เนี่ย คือตาแท้เพื่อน
นี่ผักอะไร มันก็ไม่ได้เลยนะ
ใช่ ของ
ล้ม นี่ครับ ถึงแล้วผม พอดีหยุดงานครับ ก็เลยมาเที่ยวหาแม่หน่อยครับ ทำงานมาเป็นเดือนเป็นเดือน ก็เลยมาช่วย ก็เลยมาเที่ยวหาแม่ที่เชียงดาวครับ รอนะครับผม ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวลูกไหน
<laughs>